สิ้นพระชนม์ไม่นานคนอิสราเอลก็เริ่ม ไปนมัสการรูปเคารพอีกครั้ง บางคนกล่าวว่าพระบาอัลดีกว่าพระเจ้า แต่บางคนกล่าวว่า ไม่ใช่ พระเอชาต่างหากยิ่งใหญ่สุด ในขณะที่บางคนก็สรรเสริญถึง พระโมเลกว่าเป็นสถานที่ควรจะไปนมัสการ พระเจ้ารู้สึก รังเกียจรูปเคารพเหล่านี้ ดังนั้นพระองค์จึงเรียกเอลียา ชาวกิเลอาด เพื่อที่จะเป็นผู้เผยพระวจนะของพระองค์ต่อคนอิสราเอล เอลียาเป็นคนที่นมัสการและเชื่อฟังพระเจ้าที่เที่ยงแท้แต่พระองค์เดียว พระเจ้าไม่ทรงโปรดปรานกษัตริย์อาหับ เพราะเป็นกษัตริย์ที่ชั่วร้าย พระเจ้าตรัสกับเอลียาว่าจงไปบอกกษัตริย์อาหับว่าเราจะไม่ให้ฝนตก บนแผ่นดินหลายปี สิ่งนี้ทำให้ อาหับโกรธเอลียามาก ดังนั้นพระเจ้าจึงนำเอลียาไปซ่อนในป่าข้างลำธาร เคลิฟ ในทุกเช้าและเย็นพระเจ้าได้ให้กานำขนมปังและเนื้อมาส่งให้เอลียา ในช่วงแรกเอลียาก็ได้ดื่มน้ำจากลำธารอย่างพอเพียง แต่ต่อมาภายหลังลำธารก็เริ่มแห้ง เพราะไม่มีฝนตกมาบนแผ่นดิน และทุกคนในอิสราเอลก็เริ่มเดือดร้อน เกิดการกันดารอาหารและการขาดแคลน หลังจากนั้นพระเจ้าได้ให้เอลียาไปทางตอนเหนือของเมือง สาเลฟัต และพระเจ้าตรัสกับท่านว่าเราจะบัญชาให้หญิงม่ายคนหนึ่งที่นั่นเลี้ยงดูเจ้า เมื่อเอลียามาถึงที่ประตูเมืองท่านพบผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งกำลังเก็บฟืนอยู่ เอลียาจึงพูดกับนางว่า ขอน้ำให้ฉันดื่มหน่อยเถิด และขอขนมปังให้ฉันสักชิ้นหนึ่งด้วย หญิงคนนั้นกล่าวตอบท่านเอลียาว่า พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงพระชนม์อยู่แน่ฉันใด ดิฉันไม่มีขนมปังสักก้อนหนึ่งเลย ดิฉันมีเพียงอาหาร เพียงหนึ่งกำมือกับน้ำมันอีกเล็กน้อยเท่านั้น บัดนี้ดิฉันกำลังเก็บฟืนเพื่อไปทำอาหารสำหรับตัวดิฉันและบุตรชาย เพื่อว่าเมื่อเรากินเสร็จแล้วเราก็จะตาย เอลียาจึงกล่าวว่าอย่ากลัวเลย จงไปทำอาหารตามที่เจ้าพูด แล้วจงเอาขนมเล็กน้อยนั้นมาให้กับฉันก่อน ภายหลังเจ้าจะ จึงค่อยทำสำหรับตัวเจ้าและบุตรของเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงสัญญาว่า แป้งในหม้อนั้นจะไม่มีวันหมด และน้ำมันในไหนั้นก็จะไม่ขาดเลย จนกว่าวัน ถึงวันที่พระเจ้าจะส่งฝนมายังแผ่นดินนี้อีกครั้ง หญิงม่ายก็เชื่อฟังและวางใจในถ้อยคำของเอลียา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหญิงม่ายและบุตรชายของเธอก็มีอาหารรับประทานทุกวันโดยไม่ได้ขาดเลย เพราะพระเจ้าส่งทูตสวรรค์ของพระองค์ มาดูแลและเติมอาหารและน้ำมันให้กับเขาอย่างไม่ขาด ซึ่งเป็นช่วงเวลาซึ่งแสนอัศจรรย์จริงๆ อ้าวจบแล้วค่ะ พระเจ้าทรงเลี้ยงดูผู้รับใช้ของพระองค์อย่างดี มีคำถาม3ข้อนะคะ ข้อที่1 ทำไมเอลียาต้องหนีไปซ่อนตัวในป่า ข้อที่2 ใครเป็นคนเอาอาหารไปให้เอลียาในขณะที่เขาอยู่ในป่า และข้อ3 หญิงม่ายมีอาหารมากมาย หรือน้อยนิด ข้อพระคัมภีร์สำหรับผู้ใหญ่นะคะ อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 33 ข้อ 18 ถึง 19 พระคัมภีร์กล่าวว่า ดูเถิดพระเนตรของพระเจ้าอยู่เหนือผู้ที่ยำเกรงพระองค์ เหนือผู้ที่หวังใจในความรักมั่นคงของพระองค์ เพื่อพระองค์จะทรงช่วยกู้จิตวิญญาณของเขาจากมัจจุราช และให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้ในเวลากันดารอาหาร อาเมน ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าเป็นแหล่งแห่งพระพร เป็นผู้ประทานอาหารและทุกสิ่งทุกอย่างแก่เรานะคะ อาเมน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ